วันนี้เป็น เราจะมาเรียน พระคัมภีร์สุภาษิตกัน ทั้งบทเลยนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยเป็นการศึกษาพระธรรมสุภาษิต และย่อยสรุป ใจความสำคัญมาให้ทุกๆท่านเนื่องจากเป็นคนที่ ปกติเวลาอ่านพระธรรมสุภาษิตอะค่ะแล้วเราจะมี มันเหมือนเป็นความคิดเล็กๆว่ามันจะมีคำว่าจงกระหยาเยอะจงอย่าทำสิ่งนั้นอย่าทำสิ่งนี้ให้ทำสิ่งนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจำไม่ได้ <laughs> เราจำไม่ได้แล้วเราก็อ่านแล้วเราก็จะลืมไปอ่านแล้วเราก็จะลืมไปเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นพระธรรมที่อ่านเราก็จำได้น้อยมากแล้วก็เราก็จะอ่านน้อยมากจนวันหนึ่งเนี่ยได้ฟังคำเทศนาจากอาจารย์ชันชีกับอาจารย์หญิงแล้วเรามีความรู้สึกว่า พระธรรมสุภาษิตเป็นพระธรรมที่ดีมากแล้วก็มันมี ในนั้นมีสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเยอะมากก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ อยากเห็นภาพรวมของพระธรรมสุภาษิตทั้งหมดก็เลยอ่านเสร็จแล้วก็สามารถจับใจความมาได้ก็วันนี้เราจะมาเริ่มศึกษากันนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตเนี่ยจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมากก็คือในบทที่1ข้อที่7ว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ ซึ่งเราก็ได้ทราบจากอาจารย์มาบ่อยครั้งมากนะคะว่าความรู้ของพระเจ้าเนี่ยเป็นความรู้ที่มาจากพระปัญญาของพระเจ้าไม่ใช่ความรู้บนโลกมนุษย์ ไม่ใช่ความรู้ที่เราไปเรียนในโรงเรียนเรียนตามมหาวิทยาลัยหรือว่าศึกษาจาก ความรู้รอบตัวอะไรทั้งหลายแหล่นะคะเป็นความรู้ที่มาจากพระปัญญาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นความรู้ ในที่นี้จะขอแทนด้วยคำว่าปัญญานะคะซึ่งเรามาดูใน1โครินธ์บทที่1ข้อ20ถึง24ในนั้นจะกล่าวไว้ว่า คนมีปัญญาของยุคนี้อยู่ที่ไหนบัณฑิตของยุคนี้อยู่ที่ไหนนักโต้ปัญหาของยุคนี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงทำให้ปัญญาฝ่ายโลกเป็นความโง่แล้วไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้น ถ้าคำว่าความรู้ในพระธรรมสุภาษิตเป็นความรู้ของฝ่ายโลก ในพระวจนะข้อนี้ก็คงไม่บอกว่าพระเจ้าทำลายความรู้ <laughs> ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความรู้ของพระเจ้ากับความรู้ของบนโลกนี้จะเป็นคนละเรื่องกันเพราะตามที่ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้าโลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าโดยปัญญาของตนพระเจ้าจึงพอพระทัยที่จะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ๆในข้อ 24 นะคะบอกว่าแต่สำหรับพวกที่พระเจ้าทรงเรียกนั้นทั้งพวกยิวและพวกกรีกต่างถือว่าพระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า ส่วนในข้อ 30 นะคะบอกว่าโดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเราทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรมทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงเป็นผู้ไถ่บาป เพื่อให้เป็นไปตามคำที่เขียนไว้ว่าให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น เราสามารถสรุปได้ว่าพระปัญญาของพระเจ้าเนี่ยคือองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเราก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า คำว่า พระวาทะหรือพระวจนะ ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระวาทะพระวจนะและพระปัญญานี่คือองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเข้าใจพระธรรมสุภาษิตหรือเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าได้เลยถ้าเราไม่มีองค์พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านพระธรรมสุภาษิตเนี่ยอยากจะให้เตรียมหัวใจให้ถูกต้องว่าเรากำลังอ่านพระปัญญาของพระเจ้า ที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านซึ่งการที่เราเตรียมหัวใจของเราไว้อย่างเงี้ยคือการที่เรายำเกรงพระองค์แล้วก็เมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดให้ตรงกับปัญญาของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามที่พระองค์ทรงสอนซึ่งก็คือการเชื่อฟังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดของในพระธรรมสุภาษิตเนี่ย จะมีบางข้อที่กล่าวไว้ เกี่ยวกับสามารถแบ่งได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะคะก็คือลักษณะของปัญญาที่พระเจ้าปรารถนาให้เรารับเข้ามาในชีวิตอันที่สองก็คือท่าทีที่เราควรจะมีต่อพระปัญญาของพระเจ้าส่วนหัวข้อที่3ก็คือสิ่งที่เราจะได้จากพระปัญญาของพระเจ้า นะคะเรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนคือลักษณะของปัญญานะคะ ในพระธรรมสุภาษิตทั้งเล่มเนี่ยจะกล่าวซึ่งก็จะกล่าวไว้ในจุดต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบนะคะสรุปออกมาได้ เป็น ประมาณ7ข้อใหญ่ๆนะคะลักษณะของปัญญาในพระธรรมเล่มนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีเกียรติ เป็นสิ่งที่สูงสุดเป็นสิ่งที่มีเกียรติที่พระเจ้าอยากให้เรารับไว้ มีใครอยากให้เรารับสิ่งที่มีเกียรติแบบ คือพระเจ้าไม่ได้ให้เรารับอะไรธรรมดาธรรมดา พระเจ้าให้เรารับสิ่งที่มีเกียรติจากพระองค์นะคะสองคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็น เอ๊ะจะใช่ไหมนะเอ๊ะจะถูกไหมนะพระเจ้าการันตีมาแล้วนะคะว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอันที่สามก็คือเป็นความจริง นะคะหัวข้อที่สี่ก็คือเป็นความชอบธรรมก็คือเป็นความถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า ค่ะแล้วก็ประเด็นถัดไปคือเป็นความยุติธรรมแล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดแล้วก็ เป็นสิ่งที่เชิญชวนให้เราเข้าหา ในพระธรรมสุภาษิตจะเขียนไว้เยอะมากเหมือนพระปัญญาของพระองค์อยู่ทุกที่อ่ะแล้วพระองค์แบบ เชิญชวนเราตลอดเวลาว่าให้เรารับพระปัญญาของพระองค์เข้ามาในชีวิต แล้ว การที่ใครทุกใครสมมติว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบอยากให้สิ่งที่ดีๆสุดๆกับเราอะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็พยายามเชิญชวนอยากให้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 แสดงว่าสิ่งนั้นนะมันต้องดีกับชีวิตของเรามากๆซึ่งเราแทบจะไม่เจออะไรอย่างนี้บนโลกใบนี้ นะคะเพราะนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งความคิดของเราก่อนที่เราจะอ่านสุภาษิตทั้งเล่มเลยว่าสิ่งที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นความจริง เป็นความชอบธรรม เป็นความยุติธรรมเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดและ เชิญชวนให้เราเข้าหานะคะ หัวข้อที่สองที่ สรุปมาให้นะคะ คือท่าทีที่เราควรจะมีต่อปัญญา จากเดิมที่เป็นคนรู้สึกว่า ไม่อยากอ่านเลยอ่านแล้วจำไม่ได้อ่านแล้วทำไม่ได้เราต้องเปลี่ยนท่าทีแล้วที่เรามีต่อปัญญาก่อนนะคะ ประเด็นแรกก็คือให้รับและสะสมไว้เรารับเข้ามาทุกวันรับแล้วก็สะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้อันที่สองก็คือเงี่ยหูฟังหรือเอียงหูเข้าหาไม่ใช่ฟังไม่ใช่การได้ยิน การได้ยินมันคือออกไปเลยแต่การเงี่ยหูฟังมันคือการตั้งใจฟังมากมันเป็นท่าทีของการรับเข้ามาคือตั้งใจที่จะฟังเพื่อที่จะให้มันตกเข้าไปอยู่ข้างในประเด็นที่3คือพันไว้รอบคอผูกไว้รอบคอตอนแรกก็สงสัยว่าคือหูเนี่ยเราเข้าใจใช่ไหมคะเพราะว่าปกติเราจะได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเราก็คือต้องใช้หูอยู่แล้วแต่คอเนี่ยเกี่ยวอะไรก็แบบ ก็ไปเสิร์ชความสำคัญของคอ คอเนี่ยมันเป็นอวัยวะส่วนที่ต่อระหว่างศีรษะกับร่างกายอะค่ะแล้ว เขาบอกว่าเส้นประสาททั้งหมดจากสมองอะค่ะที่มันควบคุมร่างกายทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องผ่านตรงช่วงเนี่ยแล้วอวัยวะคอนี่คือส่วนที่ปกป้อง เส้นประสาทอะไรทั้งหมดจากศีรษะไปถึงข้างล่างเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาเขาประหารชีวิตเขาถึงตัดคอพอตัดทีเดียวก็คือตายอะค่ะเพราะว่าส่วนศีรษะกับส่วนตัวเนี่ยมันแยกออกจากกันเพราะฉะนั้น เราต้องรับเพราะเราต้องเห็นความสำคัญของพระปัญญาของพระเจ้าแล้วมีต้องพันไว้รอบคอผูกไว้รอบคอซึ่งมันเป็นอวัยวะที่สำคัญมากมันหมายถึงชีวิตเราได้เลยนะคะแล้วก็พันไว้ที่นิ้วมือนิ้วมือนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระทำปกติเราจะทำอะไรทั้งหลายแหล่อะค่ะมือ <laughs> เราต้องใช้มือในการกระทำเพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับการประพฤติจับจ้องสายตาไปที่ปัญญา ตั้งแต่ข้อนี้ไปอีกหลายข้อเลยอะค่ะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาก็คือจับจ้องสายตาไปที่ปัญญาอย่าให้คลาดสายตา อย่าหันไปทางซ้ายหรือทางขวา รักษาไว้อย่างกับแก้วตา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับหัวใจกับใจนะคะให้พันพระวจนะไว้ที่ใจให้เอียงใจเข้าหาให้ใจเฝ้ารักษาไว้ จารึกไว้ในหัวใจ วางใจใส่ใจ ตั้งใจฟังเปิดใจและถ่อมใจ ขอแถมอีกหน่อยนึงนะคะ ที่เหลือนะคะก็จะเป็นว่าให้ยึดไว้ให้มั่นอย่าปล่อยไปฉวยไว้กอดไว้เฝ้าไว้อย่าเพิกเฉยต่อปัญญาให้รักปัญญาจงมีปัญญาจงกล่าวปัญญาจงรับปัญญาแทนเงินจงรับปัญญาแทนทองคำเนื้อดี แสวงหาปัญญาเหมือนหาสิ่งล้ำค่าเสาะหาเหมือนอย่างหาขุมทรัพย์ ให้มีท่าทีต่อปัญญาว่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ากว่าอัญมณีทองคำเนื้อดีและทุกสิ่งที่เราปรารถนา ตีราคาปัญญาให้สูงให้พึ่งพาปัญญาอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองอย่าดูหมิ่นปัญญาอย่าเบื่อหน่ายปัญญาอย่าทอดทิ้งปัญญาและอย่าลืมและอย่าหันออกจากปัญญาอันนี้คือตั้งแต่บทที่1จนถึงบทสุดท้ายของพระธรรมสุภาษิต เราสามารถสรุปออกมาเป็นข้อทั้งหมดนี้ได้และในคราวหน้า <laughs> เราจะมาต่อกันว่า พระปัญญาที่พระเจ้าอยากให้เรารับไว้แล้วก็แบบ มีท่าทีที่ถูกต้องนั่นน่ะเป็นสิ่งมีสิ่งคือถ้าเรารับไว้ตามที่พระเจ้าบอกแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรจากพระปัญญาของพระเจ้าได้บ้างนะคะซึ่งในพระธรรมสุภาษิตสรุปไว้แบบทั้งหมดนี้ซึ่งสัปดาห์หน้า เดือนหน้าค่ะ <laughs> เดือนหน้าเราจะมาต่อกันนะคะแล้วก็จะมีบทสรุปเกี่ยวกับพระธรรมสุภาษิต ถ้าใครอยากศึกษาอย่างละเอียดใน YouTube ของ Abundant Life มีคุณโจสอนไว้อย่างละเอียดมากนะคะตั้งแต่บทแรกจนถึงบทสุดท้ายสามารถไปอ่านขยายเพิ่มเติมได้ในนั้นแต่ถ้าใครอยากทราบภาพรวมก็สามารถศึกษาได้จากนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งนะคะพ่อข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งล้ำค่าสิ่งที่มีเกียรติสิ่งที่เป็นความจริงเป็นความยุติธรรมที่พระองค์ทรงปรารถนาให้เรารับไว้ เราขอเปิดหัวใจรับทุกสิ่งที่เป็นพระปัญญาของพระองค์ที่เป็นพระวจนะของพระองค์เราขอยำเกรงต่อพระวจนะของพระองค์เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์เพราะเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์พระปัญญาของพระองค์ประทานสิ่งที่ดีที่ล้ำค่าที่สุด ที่ไม่มีมนุษย์คนใดบนโลกใบนี้สามารถที่จะประทานให้ที่จะมอบให้กับเราได้ลูกขอบคุณในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอบคุณในความดีของพระองค์ที่ทรง รักพวกเราอย่างสูงที่สุดขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะในวันนี้จะเกิดผลและเป็นจริงและจะนำทุกคนเข้ามาหาพระองค์และได้รับทุกสิ่งที่ดียอดเยี่ยมจากพระองค์ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณค่ะ